วันพี่ดงก็สั่ง
สั่งอะไรอ่ะ
ยำตีน
นี่เป็นยำมาม่าไง เออยำไวๆก็ได้วะ
อย่าไปเร่งเขา
เออ
อันนี้ใส่อะไรมั้ง
ก็เล่น
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ใส่
มูเดวุ่นเวอร์เนี่ย
สองอย่างเนี้ยใส่เห็ด ขาว
ปีแล้วก็น้ำตา
อันนี้อะไรนะพี่
เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาวค่ะ
อ๋อเห็ดหูหนูขาวแล้วใส่อะไรอีกเมื่อกี้ปูอัดเหรอ
เนี่ยค่ะสองอันนี้
ไส้กรอกหมูยอ
กับหมูยอ
เห็นไหมพี่โดงก็ไม่เห็นเห็นไหม
ใส่ผัก
เอาอีกไหม
เอาจะกินอะไรก็สั่งอีกดิ
นี่ พี่สั่งยำตีนไก่อยู่เดี๋ยวไปกินด้วยกัน
ไม่เห็น
มีเกลือนะคะมีรสดีใช่ไหมคะ
คืออะไรน้ำตาล
เกลือหรือผงชูรส น้ำตาลเหรอคะน้ำตาลรสดี
ผงชูรสสิผงชูรสนิดหน่อย
อันนี้น้ำตาลเหรอคะ
น้ำตาลแล้วก็รสดี
มา
น้ำตาลผสมผงชูรสไหมทำไมมันเป็นเกล็ดๆน้ำตาลอย่างเดียว
ผงชูรสก็อีกถ้วยไง
อ๋อค่ะ
เออ เอ้ยมึงจะไปยุ่งอะไรกับพี่เขา
ก็จะได้ไปทำเองกินที่บ้านไง
อ๋อ
โอ้มาทำเองเลยไหม
ใช่ไหมคะ โอ้แล้วนี่ก็เป็นแครอทสดนะคะ
เออ
แล้วก็หั่นให้เราดูสดๆเลย
อันนี้ลวกกันนี้
มันหมดไง
มันหมด <laughs> มันหมดไงก็เลยต้องหั่นให้ดูสด
ไม่ใช่
ใส่เห็ดหูหนูเยอะหน่อยได้ไหมอ่ะเพิ่มตังค์ไปก็ได้
เอาทั้งตะกร้าเลย
เฮีย ก็สั่งให้เมียกิน
ยำเห็ดขาวก็ได้นะ
ยำเห็ดหูหนูเนาะ
อ๋อนี่
พอแล้วมันเยอะ
พี่สั่งยำไอ้นี้ด้วยนะ
ยำตีนไก่ใช่ไหม
ใส่ถุงก่อนแล้วขอโฟมอะค่ะ
เออ
เหมือนตอนนั้นอะไรนะส้มตำใส่โฟมพี่จิ๋วแกว่ง ใช่ไหมโฟมอยู่ใต้ถุงลืม
อ๋อนี่เอาเครื่องไป ลวกด้วยอ่า
อุ้ยหมูยอร่วงอันนึงอะค่ะมีแถมไหมคะ
เออน่ากินน่ากิน
เอากลับให้ก็ได้
ยำมาม่าใช่ไหม
ต่อไปยำเล็บมือนางใช่ไหม
ยำไวๆ
เอายำไป มาม่า
ยำไวๆ
อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรที่ตลาดทุ่งคอกเหรอพี่
เดี๋ยวพี่ฝากด้วยอ่ะ
พี่โด
อ๋อตลาดทุ่งคอกครับ
เดี๋ยวมานะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปไหน
ไปเซเว่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
เว่นแล้วก็จะขึ้น
ยำมาม่าครับ
จะไปซื้ออะไร
จะเป็นเพื่อนกัน